พริกสด นี่ใส่ สามถึงห้า ดอกก็ได้ครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ แต่ห้าดอกก็เผ็ดแล้วครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ หรือจะตำพริกก่อนก็ได้ครับ อันนี้ผมจะตำพริกก่อนนะครับ พริกห้าดอก เราก็ตำเลยครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ จะละเอียดหรือว่าจะไม่ละเอียด ก็มีกะปิหวานด้วยครับ ใส่กะปิหวาน นี่ก็ตำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้ครับ บางคนใส่กับเครื่องปั่นเลยครับ เขาจะละเอียดดีครับ อ่านี่ก็ผมตำพริกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะพริกเขา กว่าจะละเอียด ต้องใช้เวลาครับ อ่านี่ผมก็ ตำมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ กระเทียมแล้วแต่นะครับ จะใส่มากมันจะออกกลิ่นกระเทียมมากไป ถ้าใส่พอดีพอดีจะ ไม่ค่อยออกกลิ่นกระเทียมจะดีกว่าครับ นี่ผมใส่ ห้าหกกลีบนะครับ อ่าเราก็ตำลงไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็มีกะปิหวานด้วยนะครับ กะปิหวาน กะปิแกงก็ทำได้ครับ แต่ถ้าว่าทำกับกะปิหวานจะอร่อยกว่านะครับ ส่วนมะนาวถ้า ถ้าเป็นไปได้ มะนาวข้าวจะหอม อร่อยกว่าครับ น้ำซุปก็จะหอมออกกลิ่นน่ากินครับ น่ากินนะครับ แต่จะหายากหน่อยสักนิดครับมะนาวข้าว อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ผมตำพอแหลกนะครับ ตำมาเมื่อกี้ นี่ครับ อ่าแล้วเราก็มาใส่กะปิกันครับ ภาษาใต้เรียกเคยนะครับ นี่ นี่ก็เป็นกะปิ กะปิกุ้งนะครับกะปิหวานกะปิกุ้ง อ๋อกะปิ ใส่มากก็อร่อยมากครับ เพราะเขาจะไม่ค่อยเค็มกะปิหวาน แต่ถ้ามากไปก็ บางกะปิอาจจะเค็มนะครับ อันนี้ผมใส่สักสักสองช้อนนะครับ นี่ครับกะปิหวาน กะปิหวานเป็นกะปิกุ้งนะครับ จะทำกับกะปิแกงก็ได้ครับ เราก็ใส่น้ำตาลเราก็ได้ถ้าถ้าทำกับกะปิแกงนะครับ อ่านี่ครับ เราก็ใส่กะปิลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยครับ นี่ครับน้ำมะนาว อ่านี่ครับน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็สองถึงสามช้อนโต๊ะครับ ถ้าว่าไม่อยากให้เปรี้ยวมากก็ สองช้อนโต๊ะก็พอครับ แล้วแต่นะครับต้องชิมดูก่อน นี่ครับ เขาจะละลายยากใช่ไหมครับเห็นไหมครับ อ่า เห็นยังครับ เขาจะละลายยากนะครับ วิธีก็คือ น้ำน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วครับเอามาใส่นิดนึง อ่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็มาใส่ นิดนึงก่อนครับ นี่ครับ ก็คลุกเคล้ากับช้อนครับ เห็นยังครับกะปิเขายังจะไม่ค่อยละลาย ก็เราใส่น้ำต้มสุกลงไปอีกสักนิดหนึ่งครับ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปสักนิดนะครับ อย่าใส่มากครับ ถ้าใส่นิดนึงจะอร่อยนะครับ อ่านี่ผงชูรสนิดนึงครับ นิดเดียวพอครับ ใส่มากจะกินไม่อร่อยครับ อ่านี่ครับเราก็ละลายไปครับ ถ้าดูว่าอ่ากะปิเขายังไม่ละลายใช่ไหมครับ ให้เพิ่มให้เพิ่มน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วลงไปอีกนิดนึงครับ อ่าเราก็ ละลายกับช้อนต่อครับ อ่านี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเราชอบหวานนิดนึงอีกเราก็เติมน้ำตาลลงไปเลยครับ ใส่นี่เราลองชิมดู ถ้าถ้าถ้าว่าได้ก็ได้ครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวสักนิดก็ใส่น้ำมะนาวลงไปอีกครับ ถ้าชอบหวาน ก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกครับ ใส่ได้เลยนะครับทั้งน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาล น้ำตาล แว่นก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าน้ำตาลแว่นต้อง เคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็น้ำชุบภาคใต้นะครับ น้ำชุบภาคใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ